สวัสดีค่ะ สมาชิกชาวเบสเบส Channel ทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้คงจะเป็นคลิปที่หลายๆคนรอคอยเลยนะคะ นั่นคือการประกาศรางวัลกิจกรรม New Year Gift ค่ะ สำหรับการคัดเลือกผู้โชคดีนั้นเบสใช้วิธีการคัดเลือกความเห็นที่ถูกใจนะคะ แล้วนำมาจับฉลากอีกครั้ง และคนที่ตัดสินไม่ใช่เบสคนเดียวนะคะ มีหลายๆคนช่วยกันตัดสินเลย เพื่อความยุติธรรมในการแจกรางวัลให้กับน้องๆค่ะ สำหรับผู้โชคดีขอให้ยืนยันตนภายในวันที่ 3 มกราคม 2560 นะคะ แล้วจะส่งของให้วันที่ 4 มกราคม 2560 เนื่องจากว่าหลังจากนี้เนี่ยพี่เบสต้องไปต่างจังหวัดยาวเลยนะคะ อาจจะไปเป็นอาทิตย์ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่ายืนยันตนช้าเนี่ยจะได้ของอีกทีก็กลางเดือนมกราเลยนะคะ ขอแสดงความยินดีกับคนที่ได้รางวัลด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมมายืนยันตนภายในวันที่ 3 มกราคม 2560 นะ ไม่งั้นเนี่ยกว่าจะได้ของเนี่ยคงจะต้องรอนานมากๆเลยนะคะ แล้วก็น้องๆที่ไม่ได้รางวัลเนี่ยไม่ต้องเสียใจไปนะ มีกิจกรรมน่ารอทุกคนอยู่แน่นอนค่ะ